กลางผืนป่าของมาดากัสการ์เกาะที่แยกตัวจากแอฟริกามานานหลายสิบล้านปี มีสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งที่วิวัฒนาการอย่างโดดเดี่ยวและกลายเป็นสัญลักษณ์ของเกาะแห่งนี้นั่นคือลีเมอร์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีรูปร่างคล้ายลิงแต่ไม่ใช่ลิงอย่างที่ใครเข้าใจ ชีวิตที่ผูกพันกับป่าดึกดำบรรพ์ลีเมอร์เป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันและกลางคืนขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์ พวกมันเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วบนยอดไม้ใช้แขนขาที่ยาวและแข็งแรงกระโดดจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่งเสียงใบไม้ไหวเบาๆ คือสัญญาณของการเดินทางตามเส้นทางในป่าที่พวกมันจดจำได้อย่างแม่นยำ ลีเมอร์ และตาโตแห่งรัตติกาล ชื่อ ลีเมอร์ มาจากคำภาษาละตินที่หมายถึงวิญญาณหรือภูตผี เพราะเมื่อนานมาแล้วนักสำรวจยุโรปได้พบสัตว์ที่มีดวงตากลมโตสะท้อนแสงในความมืดส่งเสียงร้องคล้ายคร่ำครวญชวนขนลุกเสียงนั้นแท้จริงคือเสียงติดต่อสื่อสารของลีเมอร์ในป่าทึบ ลีเมอร์ไม่ใช่แค่สัตว์น่ารัก แต่คือตัวแทนของวิวัฒนาการอันโดดเดี่ยวของมาดากัสการ์ ป่าเกาะแห่งนี้สร้างพวกมันขึ้นมาและพวกมันก็ช่วยสร้างป่ากลับคืนเช่นกัน หากเราปกป้องลีเมอร์ได้เราก็กำลังช่วยรักษาเกาะมาดากัสการ์ทั้งเกาะไว้ด้วยเช่นกัน หากคุณชอบกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะคลิปจะมาทุกวันเวลา 8 โมงเช้าขอบคุณค่ะ